เอาละฮะกลับมาอยู่กับผมแมทธิวดีนะครับผมที่ Legend เอฟ ซี นะครับผมคู่สี่วันนี้ครับ จะเป็นการชกในแบบมวยไทยคาดเชือกหญิงนะครับ พิกัดน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมครับถ้าพร้อมแล้ว เราไปเจอกับนักมวยนักมวยท่านแรกครับ จากมุมดำอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง ยี่สิบ ไฟท์ชนะ สิบสอง ครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องพุทธ Family มวยไทย from Thailand น้องพุทธ Family มวยไทย from Thailand, ladies and gentlemen. And her opponent here, fighting out of the red corner, she is twenty years of age, stands one hundred fifty-five centimeters tall, with a fight record of twenty-five fights, fifteen wins, with four draws. Please give it up for Finny Ukkason from สปปลาว น้องฟินี่อุกกาสอนนักชกจากสปปลาวนะครับ และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณพุทธนันท์พงษาบาน
ก็กลับมานะครับในกติกา มวยคาดเชือกนะครับ
หลังจากจบ เอ็ม เอ็ม เอ ไปสามคู่ครับตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเป็นมวยไทยคาดเชือกหญิงครับ
เปิดด้วยผู้หญิงเลยนะครับรุ่นน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับมุมดำนะครับน้องพุทธแฟมิลี่มวยไทยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ชกอ่าโทษทีครับอายุ สิบเก้า ปีชกมา ยี่สิบ ครั้งชนะ สิบสอง แพ้ แปด ครับ
ถือว่าประสบการณ์สูสีกันเลยครับตัวฝั่งของนักมวยมุมแดงครับ มาจากสปป.ลาวครับฟินนี่อุคสอนครับ ยี่สิบห้าไฟท์ชนะสิบห้า แพ้หกเสมอสี่ อายุถือว่าใกล้เคียงกันครับยี่สิบปี
ก็เป็นการโชว์การไหว้ครูนะครับ ทุกครั้งที่มีการชกมวยไทยเนาะก็ต้องมีการถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของกีฬามวยไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่นี่ครับ ทาง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้เห็นนะฮะวัฒนธรรมของไทยครับ เอาละครับ ยกแรกกำลังจะเริ่ม สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ นี่ครับน้องพุทธนะครับ ตั้งแต่แปดขวบนะครับเริ่มชกมวยแล้วก็ชื่นชอบมวยไทยมาโดยตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้เยาวชน เคยคว้าเข็มขัดชุดเล็กมาแล้วนะครับ
ก็พี่เลี้ยงกำลังถอดมงคลนะครับ ในตอนนี้ ยกที่หนึ่งครับสำหรับกติกามวยไทยคาดเชือก โอ้โหเตะมาก่อนครับน้องพุทธ อือหือ
น้องพุทธนี่มวยเข่านะครับ
ขวายาวๆอือหือ โอ้โหซ้ายครับฟีนิกซ์ครับ น้องพุทธเดินเข้าไปก่อนครับโอ้โหหน้าเงยไปนิดนึงครับ เตะขาครับ เตะ สวนคืนครับกอดตีครับโอ้โห พุทธเดินเข้าไปกอดตีครับ มวยเข่าครับ
ใช่มวยเข่าครับนี่ครับจุดเด่นอยู่ที่เข่าครับ
กรรมการสั่งแยกออกมาครับ ขาติดเชือกเลยนะ น้องพุทธก็
โอ้โดนซ้ายครับ
ฟีนิกซ์ครับฟีนิกซ์เตะซ้ายครับมวยคนละกาดนะครับ
ใช่ครับ ตัวเล็กกว่าฟินิกซ์ นี่สั่งเดินแล้วครับ
ฟีนิกซ์ต่อยหนึ่งสอง เตะฟีนิกซ์ซ้ายอีกแล้วครับโอ้ออกซ้ายสวยเหลือเกินครับฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ดึงนิดนึงครับเตะไปไม่โดนครับเตะอีกทีนึงครับโอ้โหเข้าไปก่อน ล้มแทงครับน้องพุทธแทงขาแข้งไว้แล้วฮะ ฟีนิกซ์เดินครับ น้องพุทธเตะขาก่อนครับฟีนิกซ์สวนด้วยหมัด ฟีนิกซ์เตะซ้ายครับโอ้โหน้องพุทธเริ่มถอยครับเริ่มมีอาการเตะซ้ายอีกทีนึงครับ โอ้โหเตะซ้ายเข้าโอ้เริ่มเริ่มถอยแล้วครับ น้องพุทธไหวหรือเปล่าครับ
เหมือนโดนลำตัวครับ
ใช่
แล้วมีอาการครับ
โดนทีแล้วถอยโดนทีแล้วถอยนะครับ โอ้โหเตะซ้ายหนักจริงๆครับ โอ้โห
เริ่มเดินนะครับ
โอ้โหเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วน้องพุทธเริ่มเดินครับเดินออกแข้งขวา โอ้โหตีโอ้โห เตะอีกฮะ
สู้กันสนุกครับมา คู่แรกของคาดเชือกหญิงครับ
โอ้โหเจาะยางครับลูกนี้ ฟินนี่ โอ้โห จบไปในยกแรกครับ
ดูภาพช้าครับแหม สู้กันในยกแรก
แข้งขวาครับกับแข้งซ้าย ออก
ถูกคู่ครับ
ออกไม่หยุดเลยนะฮะ
ใช่ครับ มีจังหวะลำตัวนิดนึงครับ
ต้องเริ่ม move เริ่ม move เข้าไปใหญ่
อ่าครับในยกที่สองครับ สู้กันต่อ สี่สิบแปด กิโลกรัมครับ
ออกไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้ เพียงแค่ยกแรกผ่านไปนะครับก็ถือว่าออกแข้งขวากับแข้งซ้ายได้ค่อนข้างชัดเจนครับ
ใช่ครับ
ส่วนน้องพุทธนี่ก็เดินแทงเข่าครับ
อาวุธหลักคือเข่าครับ
พุทธเดินไล่กันครับ
ได้ซ้ายครับโอ้โห
เป็นนี่นะครับ กอดตีครับโอ้โหนกโอ้โห
โอ้โห ปล้ำกันลงไปเลยครับ
โอ้โหหมัดซ้ายลูกนี้ครับ ฟินนี่นะครับ ฟินนี่โอ้โหซ้ายโดนอีกแล้วครับ วินนี่ซ้ายขวาครับโอ้โหหมัดดีจริงครับ นักชกจากสปป.ลาวนะครับ
ซ้ายนี่เข้าเป้าเหมือนกันนะครับแม่ จะทำยังไงครับ น้องพุทธ
โอ้ เตะเตะซ้ายอีกครับ ตอนนี้น้องพุทธต้องเดินครับไม่เดินไม่ได้ฮะ
ยก ยกแรกก็เน้นเจาะยางเลยครับ
โอ้โหหมัดซ้ายแล้วครับฟินนี่
โอ้โหเอาโดนครับ
โอ้โห โดนสาวครับฟันศอกแทงเขาคาไว้ครับโอ้ย แทงคาไว้เลยครับชัดเจนครับ ต้องไล่ครับน้องพุทธ เตะขวาครับที่หมัด คือจุดเด่นของฟินนี่นี่คือเรื่องของหมัดครับหมัดกับเตะซ้าย
ใช่ เราเห็นออกอาวุธด้วยซ้ายเยอะเหมือนกันนะครับเตะซ้ายเยอะมาก
โอ้โห
เนี่ยครับ
ซ้ายอีกแล้วครับลำตัว โอ้โหชัดเจนมากครับเตะซ้ายลูกนี้ หาจังหวะแล้วครับเริ่มเริ่มพอโอ้ยต่างฝ่ายปะทะแข้งครับประสานแข้งลูกนี้
เต็มครับมา
ทิมไว้ก่อนครับฟินี่ทิ้งซ้ายครับทิ้งแล้ว ทิมแล้วทิ้งนะครับ
ดูเหมือนแรงดีด้วยครับอืมฟินนี่นี่
โอ้โห
เอาแล้วครับ
พุทธตีเข้าไปใกล้แล้วตีครับตีฟันศอกครับตีสาวหมัดแล้วครับโอ้โหฟินนี่เริ่มกันแล้วครับ น้องพุทธตีโอ้ยตีตีแล้วคาแข้งครับลูกนี้ทำสวยได้สวยครับ
มีจังหวะรัวสองเมื่อสักครู่นี้ครับมา
อ้าวพี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วโอ้โหหมดยกไปก่อนครับ
ครับ
กลับมาครับในยกที่สามครับสำหรับกติกามวยไทยคาดเชือกครับสำหรับคู่แรกนะครับ
สู้กันสนุกครับสองยกแรกดูครับ
ภาพช้า
ขวาครับ
ฟินนี่นี่ออกหมัดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนน้องพุทธนี่ก็กอดแทงเขาโหชุดนี้ชุดรัวเลยครับชุดรัว
มีจังหวะรัวศอกครับ
ฮะ รัวไม่หยุดเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าก็หนีออกมาได้ครับทางฟินนี่ครับ ยังไม่เห็นเข่าของน้องพุทธเท่าไหร่นะครับมวยเข่า สู้กันต่อครับยกที่สาม
ต้องมารอดูในยกที่สามครับว่าใครจะออกอาวุธได้ชัดเจนมากกว่ากันนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็มาดูค่อนข้างเยอะเลยครับที่ บูพอร์ตหัวหินนะครับ
ลุ้นมวยกันสนุกครับมา เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติเอาสู้กันต่อครับ
โอ้ยขึ้นมาแล้วใส่เลยครับ โอ้โหเตะซ้ายไม่หยุดเลยครับเดินอย่างเดียวครับยกนี้เป็นยกตัดสินนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ
เดินตั้งแต่เริ่มครับ
คุณน้องพุทธก็ยับเลยครับโอ้ย ถ้า MMA ไปต่อแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ หัวที่คาดเชือกครับแม่ดูถีบครับแม่
เตะขวาโอ้โหทิ่มหมัดเข้าไปครับน้องพุทธ ฟินนี่
สั่งเดินแล้วครับ
ฟินนี่เดินดันครับดันดันอย่างเดียวโอ้โหดันโอ้ ต่อไปครับโอ้โหกอดแล้วตีครับโอ้โห น้องพุทธครับออกเข่าลูกนี้สวยหมุนมาแล้วตีครับ แต่ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ ต้องจะจัดจังๆเท่านั้นครับ เตะขาไปหนึ่งครับฟินนี่เตะขาไปครั้งที่สองครับเตะครั้งที่สามครับ เตะครั้งที่สี่ครับโอ้โหสี่ดอกเข้าไปเตะขาอีกทีครับนี่ฮะโอ้ยหมัดครับตีครับ อุ้ยกอดขาเชือกตีเลยครับ
เน้นเจาะยางเลยครับฟินนี่เมื่อสักครู่นี้สามครั้งติดนะครับ
อ่า สี่สิบวิครับ โอ้ยต่างฝ่ายต่างเตะขาครับ โอ้ยแลกคนละดอกครับแลกคนละดอก โอ้ยหมัดซ้ายแต่ไม่โดนครับโอ้ยซ้ายโดนครับลูกนี้
สายโดนครับ
เริ่มมีเลือดออกปากแล้วครับน้องพุทธ ตีโอ้โห หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายมันเข้าดีจริงๆครับฟินนี่ครับ
เข้าเป้าดีจริงๆครับซ้ายของฟินนี่ครับดูครับ สูสีครับพวกนี้
เวลาเหลืออีกไม่ถึงนาทีนะครับ ตัดซ้ายเข้าไปอีกทีครับฟินนี่ ซ้ายอีกทีโอ้โห จบไปสามยกครับ
And after three rounds of Muay Thai action here, ladies and gentlemen, we have our winner. ขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะ from the black corner, Thailand น้องพุทธ Family Muay Thai ยินดีด้วยนะครับผมกับน้องพุทธครับผู้ชนะของคู่สี่นะฮะคู่มวยไทยคาดเชือกคู่แรกของเราในวันนี้ครับ จัดเต็มอีกแล้วนะฮะยังเหลือนักชกอีกหลายท่านนะฮะที่จะขึ้นมาชกบนเวทีนะฮะแสดงฝีมือนะฮะให้ทุกท่านชมกันนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเราที่นี่นะฮะศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินนะฮะรวมไปถึงชมอยู่ผ่านช่อง แปด นะฮะ The King of Fighting Sport กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ครับสำหรับคู่ต่อไปครับจะมันเป็นอย่างไรบ้างครับลองดูคุณวิวเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะคะในคู่ที่ห้านะคะจะเป็นมวยคาดเชือกชายค่ะ